โอ้โห แกงอ่อม เอา พี่น้องขา หมูลงไปแล้วใส่น้ำปลาร้ายั่วๆ ตามพริกตะไคร้หอม กระชายหอมหอมอืมชิมกัน อืมโอ้โหเผ็ด อืม ใส่พริกเยอะ อ่ะนี่ผักกาดน้อยผักชีลาว ผักกาดน้อยลูกสาวเอามาจากทางบ้านแม่ดองนะคะ ฝากมา เดี๋ยวมันสิเหี่ยวก่อนเฝ้ากิน อุ้ยพอผักยุบก็ใส่ข้าวคั่ว ลงไป สดน้ำโกโก้ปลาแดกอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว่าจะแกงถ้วยเดียว แบบนี้ลูกสาวจะผ่านมาไหมเนาะ หาเพื่อน กินนะคะ น้ำอุจุ กินผักยั่วๆ พี่น้องค่ะ โอ้ยหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆอ่ะเสร็จแล้วก็คั่วใส่ลงไป หอมหอม อ่อมผัก กาดน้อยผักชีลาวมะเขือถั่ว สดฮอนฮอน จ้า นึ่งถั่วไว้เนาะ ต้มหางหมูอีกต่างหาก <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรของกินเยอะอันนี้เสร็จแล้ว เอ้ยถั่วนึ่งสุกไว้กินได้ตลอดเวลานะ มา ตักเลยจ้ะเดือดเดือด เดือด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 ฮ้อนฮ้อน ผักยุบแล้วก็เหลือแต่หมูแล้วพี่น้องน้ำอูจุข้าวคั่วหอมหอม ตักข้าวจ้าเสียดายไม่มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเจ้าก็ได้เนาะ ป้าป้าเสิร์ฟจ้าโอ้ยหูหางหมูก็กินได้แล้วนะเนี่ย <laughs> เอ้ยคนอยากจะผอม หมูสามชั้นชิ้นตรงๆ